วิดีโอนี้นะครับมาดูวิธีการแนะนำเพื่อนให้มาสมัครเป็นสมาชิกซื้อใช้นะครับสำหรับใครนะครับที่แนะนำเพื่อนมาสมัครสมาชิกแล้วเขาซื้อนะครับซื้อประกันเนาะของเขาเองนะครับได้ส่วนลดปกติเนี่ยเราก็จะได้ค่าแนะนำด้วย 2%นะครับมีวิธีการง่ายๆดังนี้เลยนะมาที่เว็บ 724team.com นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แฟร์ดี นะครับแบบนี้นะคลิกเข้าไปเลยนะใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็สามารถสมัครได้ฟรีนะใครที่สมัครแล้วนะครับจะขึ้นหน้าตาประมาณผมขึ้นมานะแบบนี้เลยนะครับให้เราไปเลือกนะครับในส่วนของตัวโปรไฟล์นะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับไปเลือกในส่วนของตัวแนะนำนะครับตรงนี้นะลิงก์แนะนำของคุณนะครับตรงนี้แล้วก็กดแชร์ไปนะครับแบบนี้ให้เราทำการ Copy ลิงก์แนะนำนะครับตรงนี้นะครับกดคัดลอกตรงนี้นะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนสมัครได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำ 2% ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยนะที่เพื่อนของเรานะครับซื้อประกันของเขาใช้เองนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันในวิดีโอต่อไปก็ขอให้แนะนำได้เยอะๆนะครับทีมงานเยอะๆนะรายได้ปังๆครับสวัสดีครับ